สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่มหาลัยค่ะ นั่นก็คือมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตล้านนาค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปปลูกต้นไม้ที่มหาลัยใหม่ค่ะ ที่มหาลัยได้ไปทำไว้ที่สันกำแพงนะคะ นั่นก็คือจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ค่ะ เราก็จะไปกันแล้วนะคะ รออาจารย์มาแป๊บหนึ่งค่ะ อันนี้ก็คือมิวนะคะ ชื่อเฟซมอมิวมินิค่ะ
ค่ะ แอดมาได้เลยนะคะ
นีนีนะคะ นานา ค่ะ ตอนนี้เราก็รออาจารย์วนไปนะคะ อาจารย์ยังไม่มาค่ะ ก็เลยนั่งถ่ายรูปเล่นๆกับน้องก๊อฟแล้วก็เพื่อนค่ะ ชื่ออะไรคะ
อ้วนค่ะ
ชื่ออะไรคะ
น้องค่ะ
ตั๊กแตนตามข้าวค่ะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ น่ารักกันทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นรถแล้วนะคะ กำลังจะไปมหาลัยใหม่แล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่มหาลัยใหม่เลยนะคะ
ดี
ค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาบนตึกมหาลัยแล้วค่ะ ตึก กำลังจะไปทำความสะอาดไม้กวาด ผ้าเช็ดพื้น ไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็กวาดอาคารนะคะ ทำงานกันต่อไปค่ะ เสียงเครื่องตัดหญ้านะคะทุกคน ค่ะ ตอนนี้เราก็จะถามตั๊กแตนตามข้าวนะคะ <laughs> ทำงานอะไรบ้างคะตั๊กแตนตามข้าว
วันนี้ก็จะมาเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะ ปกติก็อยู่หอก็นอนอย่างเดียว กินก็ไม่กินนอนก็ไม่นอน อยู่ๆก็ เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งวัน
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ก็คือใครเป็นแม่บ้านอะเช็ดโต๊ะเก้าอี้แบบนี้อะ
เช็ดโต๊ะ กวาดพื้นถูพื้นใช่ไหม
เพราะว่าเขาแบบ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าแบบเขาจะแบบ ยังไงดีอะ
มันไม่มีใครมาเข้าเรียนใช่ไหมมันก็เลยสกปรกหน่อย
ใช่มันก็เลยสกปรก แบบเข้าใจไหมก็มาช่วยตั้งแต่ตามเข้าได้นะคะ
ได้เวลากินข้าวแล้วค่ะ พักเที่ยงแล้วนะ ตั๊กแตนตามข้าวกินอะไร
วันนี้กินข้าวกับไข่กับปลาหมึกนะคะ
ไข่ดาวปลาหมึก ตอนนี้
กะเพราทะเลกับไข่ดาวค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
แล้วนี้มีอะไรกินบ้างอะตอนเที่ยง มีส้มตำ
มี ส้มตำแตงโมแล้วก็มีทอดเครื่องดื่ม
แล้วก็ มีน้ำโค้กเนาะ จะกินข้าวแล้วค่ะ นี่มีกะเพราปลาหมึกนะคะ แล้วก็ไข่ดาวค่ะ แล้วก็จะมีส้มตำแซ่บๆนะคะ แล้วก็แตงโมค่ะ น้ำโค้ก
เออสร้างใหม่เลยเดี๋ยวสร้าง
ค่ะตอนนี้เราก็มาถอนหญ้ากันแล้วนะคะ เตรียมที่จะปลูกต้นไม้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะมันก็เย็นแล้วค่ะฝนแล้วก็ท้องฟ้ามันก็เริ่มมืดแล้วค่ะฝนใกล้จะตกแล้ว วันนี้เราก็ทำงานกันทั้งวันเลยค่ะ เนื่องจากว่ามหาลัยยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ในอาคารเขาเพิ่งสร้างเสร็จแล้วก็มันไม่มีใครมาเรียนค่ะ มันก็เลยมีฝุ่นเยอะมาก เราก็เลยต้องทำความสะอาดนะคะ แล้วก็หญ้าก็ขึ้นเต็มด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าเพื่อนผู้ชายนะคะ จะใช้เครื่องตัดหญ้าค่ะ ตอนนี้นะคะ ฝนใกล้จะตกแล้วนะคะ เราจะมาสรุปนะคะว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างค่ะ เมื่อเช้าเราทำอะไรบ้างคะ
แล้วก็ เก็บกวาดทำความสะอาดบนอาคารนะคะ แล้วก็เช็ดถูอะไรด้วยค่ะ เพราะว่าฝุ่นเยอะมากเลยค่ะ พอเราทำความสะอาดมันก็แบบสะอาดขึ้นเยอะค่ะ แล้วก็พอบ่ายๆนะคะ เราก็มาถอนหญ้าแล้วก็ปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้หน้ามหาลัยกันค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ เราทำประโยชน์ให้กับมหาลัยที่เป็นความทรงจำวันหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยมาทำอะไรบ่อยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างเราก็ใกล้จะจบแล้วเนาะ ใกล้จะจบแล้วไม่อาจจะไม่ได้เข้ามาที่มหาลัยแล้ว อาจจะไม่ได้มาทำอะไรแบบนี้บ่อยๆแล้ว ก็เลยคิดว่าวันนี้มันก็เป็นโอกาสของเราวันหนึ่งค่ะ ยังไงก็วันนี้อาจจะปิดคลิปแค่นี้ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะคะ Happy Holiday ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแซมมี่จังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย